สวัสดีครับพบกับรายการดวงปังฟังหมอโอมนะครับผมมารู้ในเรื่องของดวงชะตาราศีช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ว่า ราศีไหนจะโชคดีโชคร้ายอย่างไรบ้างนะครับต้องบอกก่อนว่าช่วงเวลานี้ดาวสำคัญ ย้ายก็คือดาวพฤหัสบดีย้ายที่30 เมษายนประมาณเวลาเที่ยง 45 นาที ส่งผลดีกับแต่ละราศีอย่างมากในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าใครทำบุญแล้วก็มีสติในการคิดการทำต่างๆมีโอกาสสำเร็จสูงมากในเดือนนี้นะครับผม พูดในเรื่องของ ราศีแรกคือราศีเมษนะผม ราศีเมษต้องบอกก่อนว่า ดาวพฤหัสบดีที่ทับลัคนาเนี่ยจะย้ายราศีไปอยู่ตำแหน่งการเงินของคุณแปลว่าอะไรแปลว่าช่วงนี้เดือนนี้มีโอกาสในเรื่องของผลประโยชน์เกิดขึ้นอย่างชัดเจนคนไหนที่ตั้งใจแล้วก็มีความขยันมั่นคงมีโอกาสสำเร็จสูงมากในเดือนเมษายนนี้ที่ผ่านมาราศีเมษเนี่ยวุ่นวายหลายอย่างนะผมเหมือนจะดีก็ไม่สุดเหมือนกับมีภาระต้องแบกรับต้องเคลียร์ต้องสะสางอยู่เยอะมากมาย ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการปรับเปลี่ยนเพื่อเติบโตอย่างยิ่งใหญ่ ฉะนั้นช่วงนี้ความราศีเมษต้องพยายามตั้งใจขยันอาจจะนอนน้อยพักผ่อนน้อยแต่ทำงานด้วยความตั้งใจแล้วประสบความสำเร็จสูงมากมีโอกาสที่จะเติบโตในเรื่องของการงานและการเงินโดดเด่นที่สุดในช่วงเวลานี้นะครับขอตั้งใจหาโอกาสไปกราบพระศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดหาโอกาสไปกราบศาลหลักเมืองมีโอกาสโชคดีคูณ2คูณ3ได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้แน่นอนครับ ต่อไปคือราศีพฤษภนะ ราศีที่ว่าต้อนรับดาวพฤหัสบดีย้ายเลยว่ามีโอกาสดีๆที่โดดเด่นอย่างมากในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เพราะว่า ดาวหลายดวงจะโคจรทับลัคนาคุณ1ก็คือพฤหัสบดีย้าย30 เมษายน2ดาวอาทิตย์3ดาวพุธ4ดาวศุกร์นะครับหลายดวงเข้ามาเอื้อประโยชน์กับคนราศีพฤษภแปลว่า ช่วงเวลานี้เป็นช่วงแห่งการตั้งตัวเพื่อความสำเร็จมีการลุย เพื่อความก้าวหน้าฉะนั้นมีโอกาสต่างๆเข้ามาอย่ากลัวอย่าหวั่นไหวขอให้สู้และตั้งใจมีโอกาสที่จะเติบโตแบบก้าวกระโดดมีโอกาสที่จะ โชคดีในเรื่องของผลประโยชน์การกำไรขายของมีโอกาสขายได้ขายดีในช่วงเวลานี้ขอให้พยายามตั้งใจและมุ่งมั่นอย่างมากมีโอกาสดีกว่าราศีอย่างมากขอให้คุณสู้รับรองสำเร็จแน่นอนครับ เห็นไหมครับผมคร่าวๆก็ดี2ราศีแล้วต่อไปก็คือราศี มิถุนนะครับผม ราศีมิถุนต้องบอกก่อนว่าที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห วุ่นวายหลายประการจากทั้งคนรอบข้างจากบริวารคนรอบตัววุ่นวายมาถาโถมให้คุณต้องรับภาระหรือความวุ่นวายแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับพวกเขา ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าผลบุญนำส่งแปลว่ายิ่งทำบุญเยอะ ยิ่งมีโอกาสดีๆเขาเรียกว่าอะไรผลบุญที่ทำมาทั้งหมดนี้ต้องผ่านมาหลายๆปีเนี่ยจะเริ่มเห็นผลเทวดาจะเริ่มรับรู้และส่งประทานพรให้คุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ขอให้คุณขยันและตั้งใจเพราะว่าโอกาสที่เขาเรียกว่าฟ้าเปิดฟ้าบันดาลโชคช่วยหมายความว่าทำเองอาจจะได้แค่ 5% แต่คุณมีฟ้าประทานหรือบุญเก่ามันหนุนนำเนี่ยแปลว่ามีโอกาสที่จะอาจจะเป็น 100% หรือ 200% ได้อย่างแน่นอนเพราะอะไรไหมเพราะว่า ดาวพฤหัสบดีจะอยู่ในตำแหน่งในเรื่องของวินาศแปลว่า เบื้องหลังแปลว่าหนุนหลังก็ได้แปลว่าดาวต่างๆรวมถึงผู้ใหญ่จะค่อนข้างหนุนนำผลักดันให้คุณเติบโตมีโอกาสเติบโตในเรื่องของตำแหน่งด้วยคนไหนทำตัวดีพูดจาเพราะที่ผ่านมาดูแล เพื่อนๆในที่ทำงานเอาใจใส่ผู้ใหญ่ที่ในบ้านหรือหัวหน้าเนี่ยมีโอกาสที่เขาเห็นความดีของคุณและจะหนุนส่งเสริมให้คุณเติบโตอย่างโชคดีในช่วงเวลานี้ คนราศีมิถุนเนี่ยช่วงประมาณปีนี้มีโอกาสเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นรวมถึงเลื่อนเงินเดือนด้วยขึ้นเงินเดือนด้วยถือเป็นช่วงที่โชคดีมากขอให้คุณตั้งใจและสู้กับปัญหาต่างๆที่อาจจะมีบ้างแต่หากว่าสามารถแก้ได้และเกิดประโยชน์ระยะยาวขอให้คุณตั้งใจครับ ต่อไปคือราศีกรกฎนะครับผมโอ้โหเป็นตำแหน่งที่ดีเพราะว่าดาวพฤหัสบดีย้ายมาตำแหน่งเรื่องของลาภะ ลาภะว่าลาภผลประโยชน์รวมถึงการเสี่ยงโชคด้วยคนไหนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโอกาสที่จะถูกรางวัลถูกโชคไม่ได้โชคได้ลาภแต่ถามว่าคนไหนที่มุ่งมั่นทำหากินหรือมีเกณฑ์ธุรกิจใหม่ๆเนี่ยมีโอกาสมีคนสนับสนุนส่งเสริมรวมถึงมีลูกค้าติดตามมีแฟนคลับ ใครทำเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียจะมีแฟนคลับเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมคุณมาอะไรมาช่วยเหลือมาเข้าข้างคุณมาเพื่อประโยชน์กับคุณอย่างมากรวมถึงคนทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสที่มีลูกค้ามีแฟนคลับหรือเขาเรียกอะไรมีคนสนใจใน product หรือผลิตภัณฑ์ของคุณอย่างมากอาจจะขายดีเป็นเพน้ำเป็นท่าช่วงเวลานี้ขอให้คุณสู้และตั้งใจเพราะว่าราศีมิถุนที่ผ่านมาเนี่ยราศีกรกฎที่ผ่านมาเนี่ยอาจทำบางอย่างแล้วอาจจะไม่ค่อยชัดเจนรวมถึงบางอย่างอาจทำแล้วไม่เห็นภาพแห่งอนาคตที่ชัดเจนเท่าไหร่ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการเกิดผลประโยชน์เขาเรียก ต้นไม้ออกผลออกดอกเกิดประโยชน์เก็บเกี่ยวได้ระยะยาวแปลว่าถ้าคุณขยันไม่นอนนิ่งไม่ หน่ายใจช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่คุณทำอะไรก็จะสำเร็จได้ง่ายจะเติบโตระยะยาวจนถึงสิ้นปีจนถึงปีหน้าเลยขอให้คุณสู้และตั้งใจครับ ต่อไปคือราศีสิงห์ต้องบอกว่าราศีสิงห์เนี่ย มันมีทั้งสองมุมก็คือมุมทั้งดวงดีมากๆกับความวุ่นวายเกิดขึ้นด้วยเพราะพระเสาร์เนี่ยเล็งลัคนาคนราศีสิงห์เพราะว่า ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอาจจะไม่สู้ดีนักนะครับผมถ้าเป็นไปได้อาจพยายามขยับเตียงเปลี่ยนที่อยู่ที่นอนบ้างจะดีหรือหาโอกาสเดินทางไกลไปพบปะผู้คนบ้างหรือโอกาสเดินทางท่องเที่ยวจะได้ลาภผลจากการเดินทางรวมถึงจะเจอมิตรใหม่นำมาซึ่งประโยชน์รวมถึงธุรกิจต่างๆในอนาคตด้วยฉะนั้นช่วงวันนี้คนราศีอย่าเก็บตัวเด็ดขาดพยายามออกสังคม เดินทางและจะโชคดีมีลาภมีผลระยะยาวนะครับผมเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอย่าไปอะไรอย่าไป สนใจกับสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยความจริงใจมากนักอาจจะเขาเรียกอะไรเหมือนกับว่า พยายามเอาความสัมพันธ์เป็นเรื่องรองเอาเรื่องธุรกิจเรื่องของ การงานเรื่องเงินทองเป็นเรื่องหลักบอกเอ๊ะเห็นแก่ตัวเปล่าไม่ใช่นะหมายถึงว่าให้โฟกัสเรื่องของการทำงานเป็นหลักเรื่องของสัมพันธ์เรื่องของความรักเนี่ยเอาเป็นเรื่องรองไม่งั้นคุณจะมีปัญหาเรื่องของความทุกข์ใจอย่างมากในช่วงตั้งแต่พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปขอให้คุณมุ่งมั่นในเรื่องของการทำหากินของการงานรับรองสำเร็จเติบโตโดดเด่นแน่นอนครับ ต่อไปคือราศีกันนะผมราศีกันเนี่ย มันเหมือนจะดีแล้วเพราะดาวฤหัสบดีโคจรตำแหน่งในเรื่องของให้คุณความสำเร็จแล้วแต่อย่าลืมว่าราหูคือเคราะห์กรรมยังส่งผลเล็งลัคนาอยู่แปลว่าอะไรไหมเพราะว่าคุณมีโอกาสเรื่องของเศษกรรมกรรมเก่าที่คุณทำไว้แต่ชาติก่อนรวมถึงชาตินี้ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะส่งผลกดดันรวมถึงเป็นกรอบที่ควบคุมคุณอยู่ถ้าคุณใช้สติใช้ปัญญาด้วยความรอบคอบด้วยความ มุ่งมั่นรับรองว่าปัญหาต่างคุณจะเจอแต่แก้ไขได้นะครับหาโอกาสทำบุญใหญ่ทำบุญสร้างโบสถ์วิหารต่างๆพระวิหารทานคือบุญใหญ่รวมถึงทำบุญสังฆทานบ่อยๆรับรองปัญหาต่างที่คุณเจอจะแก้ไขได้และนำมาซึ่งโชคลาภในอนาคตครับ ต่อไปคือราศีตุล ราศีตุลเนี่ยบอกเลยว่าโอกาสดีๆมีมากนะแต่อย่าเพิ่งท้อใจเพราะอะไรไหม คนราศีตุลมีเกณฑ์ป่วยเจ็บไม่สบายโดยเฉพาะคนสูงวัยหรือมีผู้ใหญ่ในบ้านคนราศีตุลเนี่ยให้ดูแลให้ดีเพราะว่ามีเกณฑ์ป่วยแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นใช้วิธีการแก้หนึ่งก็คือดูแลสุขภาพให้ดี2ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลทำบุญเกี่ยวกับ บริจาคเลือดถ้าทำได้นะจะดีมากรวมถึงหาโอกาสเดินทางไกลรวมถึงศึกษาต่อแดนไกลรวมถึงหาข้อมูลอาจจะเรื่องของภาษาเรื่องของโซเชียลมีเดียช่วงนี้คุณจะเรียกเป็นการแก้เคราะห์รวมถึงเรื่องของการเพิ่มดวงให้ดวงดีขึ้นด้วยความรู้ต่างจะนำมาซึ่งเงินและโอกาสของคุณในคนราศีตุลนะครับผมขอคุณตั้งใจช่วงนี้ปัญหามีไหมมีบ้างเรื่องของสุขภาพเป็นหลักเลยเรื่องของความสัมพันธ์ก็มีแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่มากขอให้คุณมุ่งมั่นในเรื่องของการศึกษารวมถึงเรื่องของรายได้มีโอกาสได้รายได้พิเศษ นอกจากงานที่ทำอยู่นะครับขอให้ตั้งใจและสู้ครับราศีตุลครับ ต่อไปก็คือราศีพิจิกนะครับผม ช่วงเวลานี้เขาเรียกว่ายิ่งขยันยิ่งได้ยิ่งสู้ยิ่งรวย คล้ายๆราศีพฤษภนะแต่ถามว่าแตกต่างที่ว่าคนราศีพิจิกเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของได้บุตรบริวารด้วยนะครับอาจจะได้บริวารดีได้ผู้ช่วยดีได้ที่ปรึกษาดีรวมถึงได้บุตรบริวารคือได้ลูกนั่นแหละนะครับผม คนที่หวังเรื่องลูกปีนี้มีโอกาสได้คือราศีพิจิกนะครับผม และได้ลูกดีนะไม่ใช่ว่าได้ลูกมาแล้วเป็นภาระนะได้ลูกแล้วเป็นเรื่องลูกให้คุณให้จะบุตรคือเกิดมาแล้วเกื้อกูลบิดามารดาฉะนั้นถ้าใครวางแผนมีลูกปีนี้ขอให้สมหวังรับรองมีลูกแล้วประสบความสำเร็จในเรื่องของ ได้ลูกที่ โดนใจอาจจะแบบลูกที่แบบ น่ารักนะครับเป็นคนที่รักแก่คนในครอบครัวรวมถึงอาจจะเรียนเก่งรวมถึงประสบความสำเร็จในชีวิตในอนาคตแน่นอนครับคนราศีพิจิกขอให้คุณตั้งใจเรื่องของการงานรับรองช่วงเดือนนี้เป็นช่วงแห่งการกอบโกยของคุณอีกเดือนหนึ่งครับ ต่อไปคือราศีธนู ราศีธนูต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นช่วงที่ ต้องรอบคอบมากเพราะว่ามีปัญหาต่างๆให้ตามแก้ไขทั้งจากตัวเองและจากคนรอบตัวนะครับบางทีเราอยู่เฉยๆของเราเนี่ยอาจจะมีคนมาเบียดเบียนเราอาจจะมีญาติมาขอยืมเงินหรือมาช่วยเหลือเกื้อกูลต้องการเงินไปส่งเสียใส่ค่าเทอมให้หลานมีเกณฑ์มีภาระอยู่เหมือนกันในเรื่องของคนรอบตัวถามว่าภาพรวมคนราศีธนูเนี่ย แม้จะวุ่นวายอยู่บ้างรวมถึงปัญหาต่างให้ตามแก้ไขเยอะทั้งตัวเองและคนอื่นแต่ถามว่าทุกอย่างไม่ได้แย่มาก คือราศีธนูเนี่ยต้องใช้สติอย่างมากทุกอย่างในการใช้เงินด้วยควรทำบัญชีและรายจ่ายให้ชัดเจนนะครับทั้งเงินเข้าเงินออกถ้าทำไม่ดีอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินหรือเงินติดขัดได้นะครับผมช่วงเดือนนี้เป็นช่วงแห่งการลุยเหมือนกันถ้ามีโอกาสเดินทางไปเจอผู้คนใหม่ๆสังคมใหม่ๆดีรวมถึงทำบุญแดนไกลอย่างเช่นว่าอยู่กรุงเทพทำบุญเชียงใหม่ทำบุญที่ปทุมธานีเนี่ยดีมากเพราะว่าเขาเรียกว่าเดินทางเพื่อหนีเคราะห์หนีกรรมรวมถึงให้เกิดโอกาสดีๆของคุณในเรื่องของทัศนคติเรื่องของมุมมองใหม่ๆด้วยนะครับช่วงนี้จะมีคนมาขอความช่วยเหลือเยอะให้วิเคราะห์ให้ดีว่าคนไหนสมควรช่วยไม่สมควรช่วยอย่าใจดีกับทุกคนแล้วคุณจะเดือดร้อนเองนะครับผมรวมถึงหาโอกาส หาความรู้เพิ่มนะครับมีโอกาสที่จะได้เงินจากความรู้ใหม่หรือ แนวทางใหม่ๆจากโซเชียลมีเดียหรือจากความรู้ที่คุณได้รับมาจากผู้อื่นนำมาต่อยอดได้ในช่วงเดือนนี้ครับ ต่อไปคือราศีมังกร ราศีมังกรเนี่ยบอกเลยว่าหมดเคราะห์หมดโศกแน่นอนถ้าคุณไม่ดวงซวยจริงหรือว่าคุณมีเคราะห์กรรมหนักจริงๆนะพูดเลยว่าหลัง30 เมษายนไปเนี่ยถือว่า เป็นช่วงแห่งการเติบโตแบบก้าวกระโดดรวมถึงความมั่นคงและมั่งคั่งไหมครบเครื่องเลยนะทั้งเติบโตทั้งมั่นคงและมั่งคั่งถือว่าเป็นช่วงที่ดีของคนราศีมังกรในช่วงหลังจากดาวพฤหัสบดีย้ายเลยแปลว่าช่วงนี้คุณจะเริ่มดวงดีตั้งแต่พฤษภาคมเนี่ยไปถึงสิ้นปีเลยว่าคุณทำธุรกิจอะไรไว้ต่างๆจะมีคนมาเกื้อกูลมาอุดหนุนมาส่งเสริมมาซื้อของคุณเยอะแยะมากมายแต่ให้เตรียมโปรเจกต์ไว้คุณมี product ใหม่ๆช่วงนี้ให้รีบออกช่วงหลัง เมษาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ยอดทะลุเป้ารวมถึง ได้ แฟรนไชส์หรือขายแฟรนไชส์ได้รวมถึงเรื่องของธุรกิจต่างๆจะเติบโตแบบที่เกินคาดฉะนั้นที่ป่วยใจท้อใจหรือวุ่นวายเรื่องของเงินที่ผ่านมาเนี่ยรับรองว่าหลังพฤษภาคมนี้ไปโอ้โห คนอื่นอิจฉาเลยนะครับขอให้คุณตั้งใจและมุ่งมั่นและสู้รับรองสำเร็จแน่นอนครับราศีมังกรครับ ราศีกุมนะผม มันเหมือนจะดีก็ดีไม่สุด นะเพราะว่าราศีมังกรเนี่ยจะบอกเลยว่าราศีกุมเนี่ยบอกว่าช่วงมันเป็นช่วงแห่งการ มุ่งมั่นและเติบโตแบบเป็นจังหวะจากโคลนหมายความว่าไงหมายความว่าช่วงเวลานี้มีเรื่องดีเข้ามาแต่ก็ดีไม่สุด เหมือนกับว่าได้เงินพิเศษมาก็ได้ไม่เต็มร้อยอย่างที่หวังไว้ฉันหวังไว้ 40,000 ได้มาแค่ 25,000 อย่างเงี้ยได้เยอะมาก็ได้เยอะกว่าที่คาดแต่ถามว่าก็ไม่เต็มอย่างที่หวังไว้นะครับผมยังต้องมีรายจ่ายจากภาษีสังคมเยอะฉะนั้นช่วงเวลานี้ พยายามอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยรวมถึงบางอย่างภาษีสังคมต่างๆเป็นนัดปาร์ตี้ต่างๆพยายามเพลาๆลงรวมถึงไปที่อโคจรยามวิกาลเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงนะเพราะว่าในเรื่องของความโชคดียังมีเคราะห์กรรมปนอยู่ด้วยนะครับผมขอให้คุณพยายาม เรียกอย่าไปที่อโคจรเยอะรวมถึงไปที่เสี่ยงๆอย่าเพิ่งไปรวมถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชคพนันต่างๆเนี่ยขอให้งดไปก่อนเดือนนี้ไม่ใช่เดือนของคุณเท่าไหร่แต่ถามว่ามีโอกาสแลกผลไหมมีโอกาสนะในช่วงประมาณปลายปีนะครับผมมีโอกาสในเรื่องของเสี่ยงโชคแล้วได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตแต่ช่วงเวลานี้ขอให้เก็บตัวอย่าเปิดเผยเรื่องของเงินทองรวมของธุรกิจมากนักจะมีคนก๊อปปี้งานคุณรวมถึงเงินทองจะมีคนมาขอหยิบขอยืมฉะนั้นราศีกุมช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการเก็บตัวเพิ่มพลังฉะนั้นช่วงเวลานี้หาโอกาสนะอันดับแรกหนึ่งก็คือไปทำบุญพวกสร้างโบสถ์วิหารรวมถึงมีโอกาสถ้าสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆได้ไปร่วมทำบุญอย่างนี้จะเกิดมงคลกับคุณราศีกุมแน่นอนครับ ราศีมีนนะผม เรื่องดีก็มีเข้ามาเรื่องวายก็มีเข้ามาเพราะราหูทับลัคนาคุณโดยตรงเลยเคราะห์กรรมยังมีอยู่นะครับเคราะห์กรรมแบบไม่คาดฝันหรือคนใกล้ตัวเป็นศัตรูบางทีวางเงินอยู่ที่ไม่เคยหายอาจจะหายอาจจะบุตรหลานหรือญาติพี่น้องอาจจะหยิบไปใช้ก่อนนะครับอาจจะเงินหายของมีค่าหายได้รวมถึงเคราะห์กรรมบางอย่างเกิดจากคนใกล้ตัวนะครับผมหรือคนใกล้ตัวป่วยเจ็บไม่สบายเราต้องเดือดร้อนต้องเอาเงินไปจุนเจือเขาช่วยเหลือเขาก็ถือว่าเป็นเคราะห์อย่างหนึ่งนะครับผมราศีมีนถ้าเป็นดาราเนี่ยช่วงนี้ดีนะ มีโอกาสโดดเด่นโด่งดัง หรือใครทำเกี่ยวธุรกิจ กลางคืนธุรกิจเกี่ยวกับเสี่ยงโชคเนี่ยนะครับผมมีโอกาสโชคดีนะใครเป็นดารานักแสดงมีโอกาสได้งานใหญ่งานดีได้เงินดีจากการแสดงนะครับถือว่าดีมากราศีมีนช่วงนี้แนะนำนะครับผมพยายาม เดินทางบ้างเหมือนกัน ช่วงนี้หลายๆราศีเดินทางแล้วโชคดีราศีเช่นกันเดินทางแล้วจะพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นกรรมรวมถึงได้โชคลาภต่างๆเข้ามาด้วยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีของคนราศีมีนนะเรื่องของธุรกิจการเงินถือว่าดีเลยล่ะแต่มีโอกาสหนึ่งก็คือเงินหายของมีค่าหายรวมถึง คนรอบตัวมาเบียดเบียนเรื่องของเงินทองอยู่บ้างแต่ถามว่าภาพรวมถือว่าดีเลยนะครับโดยเฉพาะหลังพฤษภาคมนี้ไปโอ้โหใครหวังเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ราศีมีนเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มแรกเลยที่มีโอกาสเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนขึ้นเงินเดือนถือว่าเป็นโชคดีของคนราศีมีนนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ขอให้สู้ตั้งใจครับ โอเคนะครับก็จบแล้วในทั้งหมด12ราศีนะที่บอกคือ12ราศีเนี่ยมีทั้งดีทั้งร้ายแตกต่างกันไปแต่ส่วนใหญ่ภาพรวมถือว่าดีนะก็ขอให้คนราศีทั้ง12ราศีเนี่ยขอให้1คิดดีทำดีพูดดีรวมถึงหมั่นสร้างกุศลผมเชื่อว่าบุญต่างๆจะส่งเสริมให้แม้แต่เคราะห์กรรมหนักก็อาจจะเบาลงได้นะครับขอให้คุณคิดดีทำดีรับรองโชคดีแน่นอนครับที่ผมหมอโอมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะเพราะอย่างที่บอกคือเรื่องดวงชะตาราศีเนี่ยเป็น guideline เป็นแนวทางชีวิตถ้ารู้ไว้ก็ถือว่าไม่เสียหายนะครับได้วางแผนถูกว่าช่วงนี้ทำอะไรดีหรือว่าคนหลบคนหลีกคนลุยคนถอยดีนะครับผมขอให้สู้ตั้งใจครับวันนี้ผมโอมขอตัวลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ